โอ้ นักร้อง lift up ขึ้นมาเลยจากด้านใต้เวที production ยิ่งใหญ่อลังการเวอร์ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ รีแอครำกับครูจี๊ปใน EP นี้เอาใจ FC ผู้ติดตามที่ชื่นชอบคณะหมอลำกันบ้างครับ หลังจากที่ครูจี๊ปได้รีแอคการแสดงหมอลำคณะศิลปินภูไทยไปแล้ว 1 คลิปนะครับ ก็มีผู้ติดตามมากมายคอมเมนต์มากันเยอะมากครับ บอกว่าอยากให้ครูจี๊ปรีแอคการแสดงของคณะหมอลำอื่นๆบ้าง หนึ่งในนั้นก็คือคณะหมอลำระเบียบวาทะศิลป์ครับ แล้วก็ส่งคลิปวิดีโอการแสดงบูชาพระราหูนะครับ เปิดมาก็เป็นช่องของ คณะระเบียบวาทะศิลป์ Live channel นะครับ เป็นช่องของคณะหมอลำคณะนี้เลยนะครับ โอเคครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปชมการแสดงหมอลำที่มีชื่อโชว์ว่าบูชาพระราหูจากระเบียบวาทะศิลป์ชมกันแบบหัวโล่งๆให้การแสดงสื่อสารแทนคำอธิบาย ทั้งนี้ครูจี๊ปอาจจะมีการวิจารณ์เชิงสร้างสรรค์ในระหว่างที่ชมการแสดงไปชมกันเลย โอ้ lift up นักร้องขึ้นมาเลยอะ อ๋อ เอฟเฟกต์อลังการ ดาวล้านดวง อุ้ยมีสลิงด้วย โอ้ โอ้อุ้ยหลายสิ่งนะเนี่ยคณะนี้เนี่ย <laughs> เมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์สยามนิรมิตภูเก็ตแฟนตาซีอากาซ่าคาบาเร่โชว์มากๆเลย
บาด
มีนักแสดงขึ้นสลิงแล้วก็เหมือนโปรยปรายอ๋อมี prop ถือตุงถืออะไรมาอีก
นี่นะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
โอ้โหนักแสดงเครื่องหงเครื่องหัวอลังการ
เว้าขึ้นว่าความกำ
ศิราพรฟุ่มฟั่ม
นั่งขึ้นความเก่าสามความแล้วสิเปล่าใน
เสียงดี
ข้าวยามนี้
นักร้องมีความ
วายถึงที่องค์ลาหู
เหน่อแบบนี้ชอบ
ให้มาสู้มาคำให้มานำฝูงข้า
บูชาพระราหู
มาปกปักหักษา แก่ฝูงข้าของ
มีนักร้องหญิงด้วยนักร้องชายโอ้นักร้องหลายคนแท้ว่ะ นักร้องชายหน้าตาน่ารักตะมุตะมีอ่ะอุ้ยคิ้วหนาเชีย พอนักร้องหมอลำ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขนลุกอ่ะ
ผู้เป็นใหญ่เวหน
อ๋อโอ้ยนักร้องน้ำเงินคนนี้ก็น่ารักว่ะ
ผู้เนาป่าไม้บนสะกดกวงสิสวงส
โอ้โหแดนเซอร์ โอ้ยขนีลุก โอ้แดนเซอร์เยอะมาก
ว่าองค์พระลา หู
อ๋อมีเป็นแบบประสานเสียงชายหญิง
อันคือผู้ขามาทันมี
โอ้โห
ขอจงล้นในคุณมี
เสื้อผ้านี่ก็เน้นแบบสีสันฉูดฉาดแดงคือแดงเขียวคือเขียว วิบคือวิบวับคือวับ เออ เฮ้ยชอบนักร้องสีน้ำเงินอะ <laughs> เออ เออจอ LED ข้างหลังเป็นรูป พระจันทร์เหมือนราหูอมจันทร์อะไรอย่างงี้ใช่ไหม เขาก็รำกันพร้อมเพรียงนะ นักแสดงเยอะขนาดนี้อะ แต่ถ้าให้เจาะเป็นรายบุคคลอาจจะแบบว่ามีลายลำที่แตกต่างกัน แต่ว่าพอดูรวมๆแล้วดูพร้อมเพรียงดีครับ เออ ครูจี๊ปไม่ค่อยมีโอกาสได้ดูการแสดงหมอลำเลยครับ ต้องขอขอบคุณทุกคนนะที่แนะนำมาเนี่ยก็ได้เปิดโลกทัศน์ใหม่ๆ ได้ดูโชว์ มันก็อยู่ในสายเดียวกันแหละครับ ศิลปะการแสดงการละครฟ้อนรำหมอลำโปงลางอะไรเนาะ เออ เขาแต่งหน้าแนวแบบดาราเนาะนักร้องชายแบบแต่งหน้าแบบ corrective makeup แต่งแบบหล่อๆ ไม่ได้แต่งแบบเข้มจัดอะไรมากมาย ทุกคนแบบใส่เครื่องหัวศิราภรณ์แบบว่า อลังการ มากๆเลยอ่ะโอ้หัวนี่แบบ ฟ้าหยาดเรียกแม่อัปสราเรียกแบบ พี่เลยค่ะ
โสตาเลจากกูข้าน้อมดอกมาลาดอกดวงนะโมมีวันทั้งปวงสักกะเจ้าให้เนาเป็นสี
ขอว่าโกดนา
โอ้โอ้โอ้ขนลุก
ในทวนจนวันนี
ลูกคงลูกคอโอ้สลิงว่ะ
้ แนวสั่งสิหายได้ยาได้นี้ มาไก่กำกัน
<laughs> เอฟเฟกต์
มือนี้ย่อใบไว้
โอ้ยโขนพระราชทาน
เต
ผาลามาเลย
ความเก่าเกษา
ฉากเฉอก็ฟุ่มฟั่มดีนะ คือพอมาดูการแสดงอะไรแบบนี้นะครับ อย่างที่ครูจี๊ปเรียนไปตั้งแต่คลิปที่แล้ว ก็คือว่ากรอบแว่นตาหรือกรอบกระบวนทัศน์ในการดูอ่ะ มันจะต้องใช้กรอบอีกกรอบหนึ่งนะครับ การแสดงที่เขามี นักแสดงจำนวนเยอะมากๆนะครับ กรอบการทำงานเขาก็จะอีกแบบหนึ่ง เสื้อผ้าอาภรณ์ดูแลกันยังไงเนี่ย โอ้โห ต้องมีทีมงาน ต้องแบ่งฝักแบ่งฝ่าย ต้องแขวนชุดแขวนอะไรกันเป็นระบบระเบียบน่าดูเลยนะ อ้อ แล้วก็ท่ารำเข้าใจแหละเป็นท่าฟ้อนง่ายๆไม่ได้ยากเย็นอะไรนะครับเพราะว่า เน้นจำนวนคนเยอะๆเน้นพร้อมๆอะไรอย่างเงี้ย แปล pattern แปลแถวเขาก็มีอยู่นะแต่ก็ไม่ได้วุ่นวายอะไรเพราะว่าก็ถูกกำหนดด้วยตัวรูปแบบของเวที พอดูโชว์อย่างนี้คิดถึงโชว์แบบ โชว์ตามโรงละครตาม theater ใหญ่ๆตาม ภูเก็ตแฟนตาซีตาม ทิฟฟานี่อัลคาซ่าคาบาเร่สมัยก่อนที่ทำโชว์วัฒนธรรมไทยก็จะเป็นอย่างเงี้ยใส่หัวใหญ่ๆแล้วก็มีคนชอบถามนะว่า ทำไมเขาไม่กดตัวกดไหล่แบบนาฏศิลป์ไทยเอาหัวใหญ่ขนาดนั้นกดตัวกดไหล่ยังไงก่อนนะเขาก็เน้นใส่หัวใหญ่ปุ๊บเขาก็เน้นการเคลื่อนไหวร่างกายช่วงมือช่วงตัวนิดๆหน่อยๆก็ให้พร้อมเพรียงก็โอเคแล้ว โอ้ยตายแล้ว นี่ดูในคลิปยังขนาดนี้เนี่ยถ้าไปดูหน้าเวทีน่าจะฟึ่มฟั่มวิบวับ glitter sparkling น่าดูเลย ชุดก็คงเน้นแบบว่าเปลี่ยนง่ายใส่ง่ายถอดง่ายอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เพราะวันหนึ่งเขาคงต้องเปลี่ยนกันหลายชุดคืนหนึ่งก็ต้องแบบ หลายโชว์อะเนาะ นักร้องชุดแดงนี่ก็น่ารักว่ะ ตะมุตะมิ นักร้องแดนเซอร์หมอลำนี่หลายๆคนหน้าตาดีนะครับ ตั้งแต่ครูจี๊ป react การแสดงของคณะศิลปินภูไทยไปอ่ะมีพี่ๆน้องๆส่วนใหญ่เป็นน้องๆอ่ะที่เป็นแดนเซอร์บางคนเป็นนักร้องของหมอลำก็เพิ่มเพื่อนติดตามครูจี๊ปมานะครับครูจี๊ปก็แอบเข้าไปดูนะ หน้าเขาก็เป๊ะหน้าเขาก็พุ่งอยู่นะ <laughs> บางคนเกาหลีเกาหลีชะ อ่ะ move เข้าแล้ว move เข้า ค่อยๆเข้า อ่ะให้นะ <laughs> โอเคครับสำหรับการแสดงบูชาพระราหูของระเบียบวาทะศิลป์เข้าใจว่าแต่ละซีซั่นนะครับแต่ละปีก็จะมีโชว์ที่เปลี่ยนธีมไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็เป็นธีมเกี่ยวกับการบูชาพระราหูก็ว่ากันด้วยการบูชาเทพราหูนะครับโอเคนะครูจี๊ปมาดูคณะนี้เป็นคณะที่2เนี่ยถือได้ว่าความอลังการให้ก่อนเลย production ไม่ว่าจะเป็นจอ LED Lift Up นักร้องมีเอฟเฟกต์เลื่อนขึ้นมาสลิงต่างๆนานา เสื้อผ้าอาภรณ์ก็เน้นอย่างที่บอกไปสีสันฉูดฉาดงานกลางคืนวิบวิบวับวับนะครับจัดเต็มด้วยเครื่องหัวนะครับแต่ด้วย costume ที่มันบล็อกแบบนี้เพราะฉะนั้นการเคลื่อนไหวร่างกายก็อาจจะเป็นการเคลื่อนไหวร่างกายที่อาจจะไม่ได้โอนเอียนแง่นตัวอะไรมากนะครับเข้าใจว่าก็จะเป็นการเคลื่อนไหวร่างกายแบบง่ายๆเน้นพร้อมเพรียงกันฟ้อนพร้อมเพรียงกันนะครับโดยรวมก็ชื่นชมนะคุณการที่คุณจะบริหารจัดการคนนับร้อยคนอย่างเงี้ยให้ออกมาเป็นโชว์ได้เนี่ยต้องมีระบบการบริหารจัดการที่ดีเลยแต่ก็ยังอยากจะมีข้อเสนอแนะเล็กน้อยครับเนื่องจากว่าพอถ่ายทำออกมาเป็นคลิปแล้วเนี่ยกล้องมัน zoom in ไปเห็นหน้านักแสดงค่อนข้างใกล้บางคนอาจจะยิ้มแบบพริ้มเพราเชียบางคนอาจจะหน้าเหนื่อยบ้างหน้าเพลียบ้างก็เข้าใจอะเนาะซีซั่นหนึ่งแสดงแทบทุกวันเลยบางทีแทบจะไม่มีวันหยุดนะครับแล้วก็อาจจะต้องทำอะไรเหมือนกันทุกๆวันบางทีอาจจะมีเหนื่อยล้าบ้างอะไรบ้างแต่พอมันเป็น production แบบนี้ครับมันมีการ zoom in เข้าไปใกล้ๆก็อาจจะเห็นบางคนยิ้มหวานเชียบางคนก็อาจจะไม่ค่อยยิ้มด้วยความเหนื่อยล้านะครับทางที่ดีถ้าออกหน้าเวทีก็ยิ้มหน่อยละกันครับเผื่อกล้องซูมมาใกล้ๆจะได้สวยเหมือนกันทุกคนไงครับเป็นกำลังใจให้กับคณะหมอลำระเบียบวาทะศิลป์ให้ผ่านวิกฤตการณ์โควิดไปให้ได้และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเมื่อสถานการณ์ดีขึ้นครูจี๊ปจะมีโอกาสได้ไปเช็คอินดูหมอลำหน้าเวทีนะเพราะก็อยากดูเหมือนกันครับโอเคครับวันนี้ครูจี๊ปต้องลาไปก่อนใน EP หน้าครูจี๊ปจะ react การแสดงอะไรจะเป็นหมอลำโปงลางการแสดงสร้างสรรค์โปรดติดตามวันนี้บ๊ายบายไปก่อนครับ
ยาสานุสรา